สวัสดีครับ ตอนเช้า อืม วันนี้พามาชม หลานนิวเยียนะครับตัวนี้ รอรอ ใครชอบ ลำลำติดเตี้ยหน่อยนะครับตัวนี้ น้ำหนักประมาณสองกิโลห้าสองหก รอรอครับเบอร์แข้งดีๆครับตัวนี้ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ อืม แม่ก็ใจลูกมีผลงานชัดเจนนะครับตัวนี้ อายุดีๆนะครับตัวนี้ ขนก็ใกล้เต็มละ เอาไปก็อีกไม่นานก็น่าจะได้เล่นครับ ความหล่อเลย ใครพร้อมปิดก็ทักผมได้นะครับ หรือว่าโทรตามเบอร์นะครับ อืมเอาเอาเอา อืม